ชีลองฟาร์ม สวัสดีครับ จากอำเภอเมืองชัยภูมิ การสังเกตอาการของแพะแกะที่เป็นโรคพยาธิเบื้องต้น พอสังเกตได้ดังต่อไปนี้ครับ แพะที่เป็นโรคพยาธินั้นจะมีลักษณะ ขนไม่ใส ตัวจะผอมแห้ง เห็นซี่โครงเลยครับ เดินโซเซ เบื่ออาหาร ซึม ไม่กินอาหาร น้ำหนักลด โตช้า ถ้าเป็นลูกแพะลูกแกะ ก็จะแคะแกรน มีโรคแทรกซ้อนได้ง่าย บางตัวก็จะป่วยง่าย และตายในที่สุด มาสังเกตที่เปลือกตา เปลือกตาแพะแกะนั้นก็จะมีสีซีดจาง เหงือกของแพะแกะก็จะมีสีซีดจาง ก็แสดงว่าเป็นพยาธิแล้วครับ มาสังเกตที่คาง คางแพะก็จะบวมน้ำ มาดูที่อุจจาระหรือว่าขี้แพะ แพะมักจะถ่ายเหลว ท้องเสีย มีสีดำ เหนียว บางตัวที่ถ่ายออกมา สังเกตที่อุจจาระหรือว่าขี้แพะ อาจจะมีเม็ดสาคูขาวๆเกาะติดอยู่ เม็ดสาคูขาวๆนั้นก็คือเป็นไข่พยาธิหรือว่าเป็นตัวพยาธิแล้วก็ออกมาแล้วครับ แล้วจะรักษายังไง จะป้องกันยังไง ก็คือถ้าเวลาตอนเช้าถ้าเป็นแพะปล่อยไล่ทุ่ง ก็ให้แดดออกก่อน แดดออกในระยะหนึ่ง ให้พยาธิลงดินก่อนแล้วค่อยปล่อยแพะลงไปกินหญ้า ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนวิธีการรักษา รักษาโดยการฉีดยาถ่ายพยาธิ หรือว่ากรอกยาถ่ายพยาธิ บางฟาร์มก็จะใช้หลักวิธีการตัดวงจรพยาธิโดยการถ่ายพยาธิทุกๆสองเดือน ถ่ายพยาธิทุกๆสามเดือน และแต่ฟาร์มนั้นๆจะตั้งโปรแกรมไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับทุกท่าน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องชีลองฟาร์ม สวัสดีครับ